กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวเย็นนี้ครูดอยจะมา สาธิตนะครับการชำ ผักชีฝรั่งนะครับ ภาษาเหนือเราเรียกว่าหอมป้อมเปอร์นะครับเนาะผักชีใบเลื่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวครูดอยจะมาสาธิตการชำนะครับก็ เดี๋ยวทำยังไงเราไปดูกันเลยครับผม ครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเตรียมดินก่อนนะครับผมก็ สำหรับดินนี้นะครับครูดอยก็ผสมขึ้นมาเองนะครับจะเป็น ดินอ่าเป็นขี้วัวนะครับเป็นขุยมะพร้าวนะครับ เป็นอ่าเป็นดินขุยไผ่นะครับ หลายๆอย่างนะครับเอามารวมกันนะครับผม ก็จะได้ดินสุดนี้ขึ้นมานะครับ เราจะใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ กระถางพอแล้วนะครับเนาะ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับอ่า วางไว้นะครับ ฮะก็ ใส่ลงไปนะครับ อ่าใส่ลงไปเลย สำหรับอ่าพวกผักชีฝรั่งนี่เป็นผักที่ชอบอากาศเย็นนะครับเนาะ แต่ดินของเรานี่เพราะนั้นเราไม่มีปัญหาครับเราก็ทิ้งไว้ที่อากาศเย็นๆก็ได้ครับ ขึ้นไอ้พวกผักชีฝรั่งนี่มันจะชอบดินแข็งๆดินเหนียวๆด้วยนะดินดินที่แบบเย็นๆนะครับ มันจะแพร่ไวมากเลยนะครับเราจะใช้ประมาณสัก สาม สามกระถางพอแล้วนะครับเนาะ ครับ หลังจากเราได้อ่าดินพร้อมแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ง่ายๆครับอ่า เราก็แค่เอา ขึ้นช่ายไอ้ขึ้นช่ายครับเราก็แค่เอาผักชีฝรั่งของเราเนี่ยชำลงไปนะครับผม คุณจะชำลงไปกระถางละ สองถึงสาม ต้นนะครับเนาะ ชำลงไปเลยนะครับหนึ่งต้นนะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆเราก็เราเอาต้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับเนาะ ใส่ต้นใหญ่ๆไปก่อนนะครับ อ่า ต้นนี้มีรากแล้วนะครับใส่ลงไปนะครับ ความจริงก็ใส่ลงไปเลยไม่ไม่ยากครับการชำก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เวลามันงอกขึ้นมามันก็จะขึ้นมา นี่นะฮะก็ชำลงไป แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับผมสำหรับคนที่ชอบปลูกผักกินเองนะใช่ไหมครับแบบนี้วันนี้เราก็จะเอาไว้ปลูกกินเองนะครับเราจะไม่ ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะครับเนาะเสียเวลาไปซื้อเปลืองตังค์นะครับ อ่าใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นเยอะเราก็แยกปลูกอีกครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อันนี้เป็นอ่า ผักชีพื้นพื้นเมืองเลยนะครับเนาะ เก็บมาจากบ้านนักเรียนนะครับเป็นผักชีพื้นเมือง บ้านเด็กชายโปรเจกต์ครับครูได้ไปเก็บมานะครับ นี่นะฮะตัวเล็กๆก็ฉ่ำลงไป เราจะไว้ใส่ในแกงอ่อมแกงอะไรก็ว่ากันไปครับเนาะ เยอะแยะมากมายแกงที่เราจะทานทำได้นะครับเมนูของเรา เพียบเลยนะครับ โอเค นะครับหลังจากเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ต้อง รดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ แบบนี้นะครับต้องรดน้ำให้ชุ่มเลย นะฮะนี่ก็เสร็จแล้วครับผมเราจะได้มาแบบนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเอามันไป รดน้ำนะครับผม ฮะหลังจากที่เราชำเสร็จแล้วนะเราก็แค่รดน้ำให้เขาครับผม เพราะนั้นเวลารดน้ำต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ค่อยๆใส่ไปเพราะมันเป็นดินที่แบบมีส่วนผสมของอ่า ขี้วัวนะครับเนาะน้ำมันจะซึมลงแช้นะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับผมอ่าจะเป็นแบบนี้แหละครับ เห็นไหมครับ หลังจากเรารดน้ำเสร็จเราก็แค่ นำไป ตากไว้นะครับเนาะ ง่ายๆเลยไม่ยากนะครับก็รอดูการเจริญเติบโต หรือว่าใครจะใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อบำรุงก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันก่อนนะครับเอาไว้เจอกันเดี๋ยวครูดอยจะลงคลิปช็อตว่า อ่าผักชีเราผักชีฝรั่งของครูดอยโตเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามใน YouTube Short กันได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ